สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ้งจะพาทำน้ำเต้าดูดซับกันนะคะสำหรับน้ำเต้าตัวนี้ ของตกแต่งมีนิดเดียวค่ะ แต่ว่าเวลาเราทำตัวเราจะทำสองแบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล่างเนี่ยจะเป็นลูกส้ม จะใช้ริบบิ้นขนาด 9 มิล ยาว 18 นิ้ว 4 เส้นนะคะ ส่วนตัวบนเนี่ยเราจะทำเหมือนเป็นกุหลาบตูมนะคะ จะทำเหมือนตัวของพานพุ่ม จะใช้ริบบิ้น 6 มิลนะคะ ยาว 18 นิ้วเหมือนกัน 4 เส้น แล้วก็จะเป็นตัวนี้ มุกเส้นไข่ปลาขนาด 3 มิลนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเพชรล้อมมุก เพชรล้อมพลอยอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ 1 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวตัวนี้พี่กุ้งพันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะติดตัวนี้ แต่จะไม่ได้ทำเจ้าเส้นนี้ พี่กุ้งว่าแปะไปแล้วมันก็ตลกยังไงก็ไม่รู้ก็เลยเลือกที่จะไม่แปะดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มสานตัวล่างกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวล่างเราจะสานเหมือนลูกส้มเลยค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้น เส้นที่2ครอบทับเส้นที่1นะคะ ขึ้นฐาน4 เส้นที่3ครอบทับเส้นที่2เส้นที่4สอดเข้าเส้นที่1แบบนี้นะคะ แล้วอ้าออก แล้วเอาเจ้าเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ แล้วดึงเลย ขึ้นฐาน4แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ ให้เราพับครึ่งค่ะ ขอบของริบบิ้นเส้นนี้จะอยู่ตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ เส้นที่2พาดทับลงมาเลย เส้นที่3ค่ะ พาดทับแบบนี้ เส้นที่4สอดเก็บเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำลูกส้มเป็นแล้ว อย่างนี้นะคะ สามารถทำไปได้เลย หยิบมา1เส้น เส้นไหนก็ได้นะคะ เส้นที่2พาดทับ เส้นที่3พาดทับ เส้นที่4พาดทับนะคะ ปล่อยเส้นล่างลง และหยิบเส้นต่อไปพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลง หยิบเส้นต่อไปพาดทับ แล้วก็ปล่อยเส้นล่างลง ทำวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ หยิบเส้นต่อไปพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลง และหยิบเส้นต่อไปพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลง ทีนี้น้องจะเหลือ3เส้นนะคะ เพื่อนๆหันกลับมาดูด้านนี้ จะมีช่องว่าง 1 2 3 3 ช่องนี้จะเป็นที่อยู่ของเจ้า3เส้นนี้ค่ะ หยิบเส้นแรกขึ้นมา แล้วสอดเข้าไปในช่องแรกเลยค่ะ เส้นที่2สอดเข้าช่องที่2นะคะ เส้นที่3เข้าช่องที่3แล้วดึงเลยค่ะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เพราะด้วยความที่เขาเป็นริบบิ้น9มิลเนาะ ให้ตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่เหรียญไปเลยนะคะ ถ้าเราดึงแน่นมากเขาก็จะยิ่งเล็กไปใหญ่เนาะ ใส่กระดิ่งไป1อัน แล้วก็ดึง จริงๆเจ้าลูกส้มตัวนี้ขนาดนี้เป็นขนาดเดียวกับ กระเป๋า ตัวนี้กระเป๋าคุณหญิง นี่เราทำกันไปแล้วนะคะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ หยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ1นับ2นับ3นะคะ แล้วพาดใต้ นับไป เส้นที่เราหยิบมาไม่ต้องนับนะคะ นับเส้นข้างหน้า 1 2 3 พาดใต้ 1 2 3 แล้วพาดใต้ 1 2 3 พาดใต้ 1 2 3แล้วพาดใต้ ทีนี้เขาจะเหลือ3เส้น ตรงนี้ก็จะมี3ช่อง 1 2 3 นะคะ ให้หยิบเส้นแรก สอดเก็บเลยค่ะ สอดเข้ามาในช่องนี้ เส้นที่2 เส้นที่3เรียบร้อย เพื่อนๆอย่าลืมใส่เหรียญนะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ ชึบชึบชึบไม่ต้องแน่นมาก เสร็จปุ๊บหงายมาทีนี้เก็บ สอดเก็บเลยค่ะ เนี่ยพอสอดไปปุ๊บ เขาจะโผล่อัตโนมัติเลยนะคะ แต่ถ้าอยากจะเพื่อนๆอยากจะนับเนาะว่าไปโผล่ช่องไหน ตรงนี้แนวนี้ของเขาเราไม่นับนะคะ เรานับข้างหน้า 1 2 3 คือไปโผล่ช่องที่3 อย่างนี้ค่ะ ทำวนไปเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว พี่กุ้งขอสอดเก็บอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็3สอดไปเลยจริงๆมันก็จะทะลุออกมัน อย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสอดเก็บให้รอบเลยนะคะ พอสอดเก็บเรียบร้อยแล้ว ตัดเลยค่ะ ตัดออกให้หมดเลยใช้กรรไกรปากโค้งนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นกรรไกรปากโค้งเขาจะแนบเข้าโค้งสวยค่ะ จะไม่มีริบบิ้นกระดกเลย ตัดให้หมดเลยนะคะ พอตัดเรียบร้อยแล้ว พักไว้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวบนกันนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นขนาด 6 มิล 4 เส้น ยาว 18 นิ้วนะคะ หยิบขึ้นมา 1 เส้นค่ะ ขึ้นฐาน 4 เลย ตัวนี้จะลำบากนิดนึง เพราะน้องเล็กมาก อย่างนี้นะคะ ขึ้นฐาน 4 แบบเมื่อกี้เลย ชึบ เส้นสุดท้าย สอดเข้าไปในช่องที่1 แล้วอ้า แล้วดึงเจ้าเส้นที่3เข้ามา เล็กมากค่ะ เล็กมากเลย แต่ทำออกมาแล้วก็น่ารัก แล้วก็พับเส้นบนลงมา ชึบ เหมือนเดิมนะคะ ขอบนี้จะอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ คลิปนี้ตกแต่งง่ายแต่อาจจะยาวนิดนึง เพราะว่าทำ2ตัว นี่นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายก็สอดเก็บ นี้ หยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ ขึ้นเหมือนลูกส้มเลย เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3แบบนี้ แล้วก็หยิบเส้นล่างลง เส้นต่อไปพาดทับ หยิบเส้นล่างลง เส้นต่อไปพาดทับ หยิบเส้นล่างลง เส้นต่อไปพาดทับ หยิบเส้นล่างลง เอาเส้นต่อไปพาดทับ หมดแล้วนะคะ ก็เอาเส้นล่างลง เหมือนเดิมค่ะ ด้านนี้จะมีช่อง 1 2 3 นะคะ ให้เอาเจ้าเส้นแรกสอดเข้าช่องที่1 เส้นที่2 สอดเข้าช่องที่2 เส้นที่3 เข้า ช่องที่3 ค่อยๆประคองค่ะ ค่อยๆประคอง พอนี้หลุดง่าย จะหลุดง่าย ดึง ค่อยๆดึงวนไป นะคะ ดึงแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ น้องจะเล็กมาก ค่อยๆจับ แต่อย่าดึงแน่นมากนะคะ เอาแค่พอสบายๆ พอหลวมๆเนาะ เสร็จปุ๊บหยิบมา1เส้น นับเลยค่ะ 1 2 3 แล้วพาดใต้ หยิบมา1เส้น 1 2 3 แล้วก็พาดใต้นะคะ 1 2 3 พาดใต้ นับ1 นับ2 นับ3 พาดใต้ นับ1 นับ2 นับ3 พาดใต้นะคะ เสร็จปุ๊บหันมาทางนี้ หยิบเส้นในสอดจะมีเหลืออยู่ เห็นช่องตรงนี้ไหมคะ นะ เหมือนลูกส้มเมื่อกี้เลย 1 2 3 ตรงนี้นะคะ อันนี้จับลำบากมาก สอดเก็บไปเลย ตัวนี้สานเป็นกุหลาบตูมเหมือนตัวพานพุ่มนะคะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ก็ดึงค่ะ แต่ก็ไม่ต้องแน่นมาก นะคะ เพราะเดี๋ยวตอนเราทำ สอดขึ้นทรงของกุหลาบตูมเนี่ย มันจะยาก อย่างนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ หยิบขึ้นมา1เส้น นะคะ เนี่ยค่ะ เขาพาดอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาสอดช่องข้างหลังกันนะคะ จับคว่ำลงอย่างนี้ ริบบิ้นกากเพชรเขาจะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วสอดเข้าไป ตรงนี้ที่พี่กุ้งบอกว่าอย่าไปดึงแน่น เพราะว่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเวลาสอดตรงนี้มันจะลำบาก เอาโค้งแค่ประมาณนี้นะคะ เส้นที่2 เห็นไหมเอ่ย พี่กุ้งดันเลือกใช้ตัวกากเพชรสีทอง เลยอาจจะเห็นลำบากนิดนึง คว่ำนะคะ แล้วสอดเข้าไป แล้วก็หยิบเส้นถัดไป ช้านิดนึง นี่นะคะ ไล่วนไปเลยค่ะ หยิบเส้นถัดไป คว่ำหน้าลงนะคะ หยิบเส้นถัดไปคว่ำหน้าลง แล้วก็สอดช่อง เรียงไปเลยค่ะ หยิบเส้นถัดไป เนี่ยอย่าไปข้ามช่องนะคะ เรียงช่องเขา แล้วน้องก็จะมีที่อยู่ของตัวเอง จะไม่ทับซ้อนกันนะคะ อันนี้สุดท้ายละ ชึบๆ แต่ริบบิ้นตัวนี้เขาจะแข็ง ทีนี้พอเราจับอันนี้แล้วนี่ก็ค่อยๆดึงเลยค่ะ เส้นเขาจะทับซ้อนกัน เส้นข้างหลังก็ทับเส้นข้างหน้าแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ประคองช่วยเขานิดนึง ให้เขาจัดเรียงเส้น พอเขาเริ่มจัดเรียงได้เดี๋ยวก็ อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว เล็กมาก ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดนะ อันนี้มันเล็กนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้ง จริงๆอ่ะ อันแรกพี่กุ้งทำอันใหญ่ไว้ เดี๋ยวพี่กุ้งเอาให้ดูนะ ถ้าเพื่อนๆว่า มันจับอย่างนี้แล้วมันลำบาก นี่นะคะ ดึงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงไปนะคะ ให้ตรงกลางชิดกันเลยนะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางเขาจะชิดกัน เรียงตัวอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บเรามาสอดเก็บ ตัวนี้พี่กุ้งบอกว่าใช้ริบบิ้น 18 นิ้วเนาะ จริงๆลดมาเหลือ 16 ก็ได้นะคะ สอดเก็บก็เนี่ยค่ะ สอดไปเลย เดี๋ยวเขาจะทะลุเอง ลำบากเหลือเกิน อันเล็กอันน้อย แต่น่ารักนะคะ ทำออกมาแล้ว ถ้านับก็เหมือนเดิมนะคะ คือตัวเขาไม่ต้องนับ นับข้างหน้า 1 2 3 ไปโผล่ช่องที่3 ตรงนี้เพื่อนๆเก็บริบบิ้นให้รอบเลยนะคะ พอเก็บรอบแบบนี้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ตัวนี้เพื่อนๆลดริบบิ้นลงได้เลยนะคะ สัก 16 นิ้วก็ได้ อันนี้พี่กุ้งมีที่ตัดริบบิ้น20 นิ้วเนาะ พี่กุ้งก็ตัดวิธีเดียว น้องก็จะเหลือเยอะ สัก 16 ก็ได้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้พี่กุ้งจะมีเทคนิคนิดนึง ถ้าเราไม่อยากเล็งว่าเอ๊ะตรงไม่ตรงนะคะ ให้เราเอาลวดทากาวนิดนึง นะคะ อันนี้ตรงนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ แต่สำหรับแบบว่าบางคนกลัวไม่ตรงเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะมีช่องรูเล็กกับรูใหญ่ เอารูเล็กค่ะ แต้มกาวที่ลวดนิดนึง แล้ว ใส่ลงไป ลวดไม่ต้องยาวมากนะคะ เสร็จปุ๊บก็แต้มกาวอีกนิดนึง แล้วก็ทากาวตรงนี้ เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีรูน้อยๆอยู่ ชึบๆ ตรงแน่ๆ <laughs> ตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องเล็ง ยังไงก็ตรงแน่ๆ เสร็จปุ๊บก็กดให้ตัวล่างเขาแบนๆน้อยนึง พอได้อย่างนี้นะคะ ให้เอาตัวเส้นไข่ปลาทาแต้มกาวเลยค่ะ พัน คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ เอาให้เสร็จทีเดียวเนาะ พัน แต่เราไม่ต้องพันสุดนะคะ พันให้เหลือ เดี๋ยวพี่กุ้งทำให้ดู ชึบ เนี่ยค่ะ พอจะสุดปุ๊บ ให้ตัดไว้ เนี่ยค่ะ พอนี้สุดใช่ไหมคะ พอสุดใช่ไหม ให้นับมา 1 2สัก2เม็ดไข่ปลา นะคะ สัก2เม็ดไข่ปลา เอาไว้แปะ ตัว เอาไว้แปะตัว เพชร ล้อมมุก ล้อมพลอยของเรานะคะ นี้ จะเสร็จแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนตัวตกแต่ง เพราะเมื่อกี้ก้นมันแบนแล้วมันแปะแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ กดน้องนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำเต้าดูดซับของเรา ถ้าเพื่อนๆมองว่าตัวนี้มันเล็กไปแล้วทำยาก ให้เอาไซส์นี้ก็ได้ เบอเริ่มเลย ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ตัวล่างจะเป็นริบบิ้น 12 มิล ตัวนี้จะเป็น 9 มิล ถ้าเป็นไซส์นี้ข้างล่างจะเป็น 9 มิล ข้างบนจะเป็น 6 มิลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลวดกลมเนาะ เผื่อเพื่อนๆไม่อยากใช้ตัวนี้ก็เอาตัวนี้มาบิดเกลียว ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้า พี่กุ้งจะพาทำตัวนี้ดีกว่า เอาอันนี้มั่งง่ายๆ ผ้าไตรยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำผ้าไตรแบบนี้กัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ